ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะนิยายวายจากนามปากกาหมูเฉื่อยเรื่องกอดนายด้วยใจรักตอนที่ 22 ว่างเปล่า เตวิทกำโทรศัพท์มือถือไว้แน่นอย่างอดทนพลอยเราว่าลบโพสต์เถอะ เราแค่โพสต์เล่นขำๆเองดูคอมเมนต์นี่ดิตลกเนอะ แต่เราไม่ตลกน้ำเสียงจริงจังทำให้พลอยรู้สึกเสียหน้าลบก็ได้แค่นี้ทำไมต้องดุด้วย ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเหอะพลอยเราจะกลับหอแล้วเหมือนกัน งั้นเตไปส่งพลอยได้ไหมพลอยไม่ได้ขับรถมา แล้วเมื่อเช้ามายังไงแต่พลอยยังไม่ทันได้เอ่ยปากบอกเตวิทก็พูดขึ้นก็กลับไปแบบนั้น เตมันจะไม่เกินไปเหรอพลอยอุตส่าห์เป็นห่วงใครกันแน่ที่เกินไปเป็นพลอยไม่ใช่เหรอที่ทำให้เราตกอยู่ในสภาพนี้เป็นพลอยไม่ใช่เหรอที่บอกน้องว่าเราจะไม่ไปกับน้องเมื่อคืน ค่ะพลอยขอกลับไปเถอะพลอยก่อนที่แค่ความเป็นเพื่อนเราก็จะให้ไม่ได้ พลอยยืนตะลึงไม่คิดว่าเตวิทที่สุภาพและให้เกียรติเพศตรงข้ามเสมอจะแสดงท่าทีแบบนี้ ค่ะพลอยพลอยน้ำเสียงเรียกซ้ำกดต่ำอย่างเหลืออดทำให้พลอยรู้สึกกลัวและยอมออกไป เตวิททรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ในครัวนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบของเขา วินาทีที่เห็นภาพที่พลอยเอาให้ดูเขาก็รีบขับรถไปยังร้านดังกล่าวที่เขาเห็นแวบเดียวก็จำได้ว่าเป็นที่ไหน เมื่อไปถึงก็เห็นซิกนั่งอยู่จึงตรงเข้าไปลากคอออกมาข้างนอกและต่อยไปหนึ่งที กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับแฟนกู เฮ้ยพี่เข้าใจผิด เข้าใจผิดเหี้ยอะไรมึงแอบถ่ายรูปแฟนกูเตวิทง้างมือจะต่อยซ้ำแต่ปอที่เพิ่งลงจากเวทีวิ่งออกมาห้ามไว้ อะไรวะพี่ต่อยไอ้ซิกทำไม ก็ไอ้เหี้ยนี่มันแอบถ่ายรูปทัช มึงทำอย่างนั้นจริงดิปอหันมาถามเพื่อน กูก็โพสต์ปกติไม่รูปมึงก็มีไอ้พี่แม่งไม่เห็นเอง ผมว่าพี่ไปสงบสติอารมณ์ก่อนเถอะเป็นพี่เองไม่ใช่เหรอที่ให้พี่พลอยมาบอกมันว่าต้องอยู่ช่วยงานจนจบและให้มันไปเที่ยวกับเพื่อน กูเปล่าเตวิทตอบกลับไปอย่างงงงันเริ่มไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วทัชอยู่ไหน คือกูว่าแล้วปอสบถกับตัวเองแบบที่คิดไว้ไม่ผิดว่าพลอยไม่ได้มีเจตนาดี มันกลับไปตั้งแต่รู้ว่าพี่โทรมามันกลัวพี่หามันไม่เจอเลยไปรอที่ห้องแต่ผมคิดว่าถ้าพี่กลับไปด้วยอารมณ์ผมว่ามันคงไม่โอเคปอหยุดดูท่าทีของเตวิทที่สงบลงบ้างแล้วจึงเอ่ยต่ออีกอย่างที่ผมจะบอกพี่หัดไว้ใจมันบ้างเหอะผมรู้นะว่าก่อนที่พี่จะมาตามมาหามันพี่อยู่กับพี่พลอยแต่ผมยังไม่ได้บอกมันหรอกนะ แต่กูกับพลอยเป็นเพื่อนกันใช่ไอ้ซิกกับมันก็เป็นเพื่อนกันนอกจากพี่จะระแวงแล้วพี่ยังปกป้องมันไม่ได้เลยขนาดมันโดนปั่นมันยังเลือกที่จะไว้ใจผมว่าพี่ถอนมั่นแล้วปล่อยให้มันเลือกใช้ชีวิตของมันเองดีกว่าปอพาซิกเดินจากไปปล่อยให้เตวิทยืนทบทวนตัวเอง เตวิททรุดลงกับพื้นโทรหานิกไม่นานนิกกับรันก็มานั่งดื่มกันได้สักพักเมฆกับพลอยก็ตามมา รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่วาสนามาปลุกให้ตื่นว่าพลอยมาหา เตวิทถึงผมของตัวเอง 2-3 ทีอย่างคิดไม่ตกเขาควรปล่อยทัชชาไปหรือควรรั้งเอาไว้แต่เรื่องนี้เขาไม่ควรคิดไปเองเขาต้องไปหาทัชชา ทัชชานั่งชันเข่าอยู่บนเตียงก้มหน้านิ่งอยู่เงียบๆโดยมีปอกับซิกนั่งข้างๆโดยที่ไม่พูดอะไร เวลาแต่ละวินาทีเชื่องช้าแต่ก็ทำให้สติของพวกเขากลับมาเมื่อความตึงเครียดเริ่มลดลงทัชชาก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่อย่างคนยอมรับสภาพที่กำลังเป็นปอจึงเอ่ยขึ้นด้วยความห่วงใย ไอ้ทัชหมอสั่งหยุดยามึงทุกตัวแล้วใช่ปะ กูแค่ไม่ไปอยู่ใกล้น้ำกูไม่เป็นไรแล้วใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ งั้นก็ดีแล้วว่าแต่มึงกินอะไรบ้างยังดูจากสภาพกูว่ามึงไปอาบน้ำเหอะเดี๋ยวกูสั่งอะไรให้กิน ทัชชาลุกไปอาบน้ำระหว่างนั้นปอลงไปชั้นล่างเพื่อรับอาหารที่สั่งไว้ทิ้งซิกไว้ในห้องของทัชชาโดยไม่ทันได้สังเกตว่าจังหวะที่เขาเดินเลี้ยวออกจากตึกรถเก๋งของเจ้าของห้องอีกคนกำลังเข้ามาจอด ทัชชาแต่งตัวเสร็จแล้วก็หยิบกล่องยาออกมาทำแผลให้ซิก กูขอโทษแทนพี่เตนะเว้ย กูเข้าใจมึงนี่น่าอิจฉาว่าแฟนรักเพื่อนก็ดี ไอ้ปอมันโคตรดีเลยละขนาดกูเป็นแค่เพื่อนมันยังดูแลกูดีเลยถ้ามันมีแฟนมันคงรักแฟนมาก มันโสดเหรอวะ ทำไมมึงจะจีบมันเหรอไม่อะคนใจดีไปทั่วแบบมันกูขี้เกียจตามหึงแบบพี่เต มึงก็อีกคนถ้าพี่เตมาเจอพวกเราสภาพนี้มีหวังเชี่ย ซิกลุกขึ้นยืนจนตาแทบถลนออกมาไอ้ทัชงานเข้าแล้วมึง ทัชหันไปทางประตูเห็นเตวิทยืนอยู่ก็รีบลุกขึ้นและเดินเข้าไปหาด้วยความดีใจคว้ามือเตวิทให้เข้ามาในห้อง แต่สติปัญญาของเตวิทได้ขาดหายไปแล้วเมื่อเห็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนั่งอยู่ในห้องของเขากับทัชชาจึงทำในสิ่งที่ทัชชาไม่คิดว่าเตวิทจะทำเขาสะบัดมือทัชชาออกและเดินเข้าไปหาซิก ซิกขยับถอยหลังหนีเฮ้ยพี่ฟังผมก่อนมึงมาทำไม เดี๋ยวพี่พาผมมากับไอ้ปอทัชชาก้าวมาหาเตวิทอีกครั้งพี่เตไอ้ปอมันลงไปเอาข้าว ทัชปล่อยพี่ทัชชายังคงจับข้อมือเตวิทไว้แน่นไอ้ซิกมึงออกไปก่อน คุยกันดีๆนะมึงซิกเดินเลาะผนังห้องอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวออกไป เตวิททรุดตัวนั่งลงบนเตียงส่วนทัชชานั่งคุกเข่าลงกับพื้นมือยังคงจับมือเตวิทไว้แน่นทั้งสองนั่งกันอยู่แบบนั้นอย่างเงียบๆจนทัชชาเอ่ยออกมาเป็นคนแรก พี่เตโกรธผมเรื่องอะไรทำไมพี่ไม่พูดกับผม เตวิทเงยหน้ามองสบตาทัชชาเขาเองก็ไม่รู้จะให้คำตอบยังไงเรื่องนี้ทัชชาไม่ผิดเลยด้วยซ้ำแต่เป็นเขาเองที่งี่เง่าใช้อารมณ์นำเหตุผล เตวิทลูบผมทัชชาเบาๆและดึงเข้าไปกอดทัชชากอดตอบแน่นซุกหน้าเข้ากับท้องของเตวิทแล้วพูดเสียงอู้อี้พี่พอจะบอกได้ไหมว่าผมทำผิดตรงไหนพี่ไม่เคยไม่พูดกับผมนานขนาดนี้ ทัชไม่ได้ผิดอะไรมันเป็นพี่นี่แหละที่งี่เง่าขอโทษนะเตวิทกระชับกอดทัชชาแน่นเงยหน้าขึ้นเพื่อไล่น้ำตาที่กำลังจะไหลออกมาพี่ว่าพี่ควรปล่อยให้ทัชเป็นอิสระมากกว่านี้ ทัชชาคลายอ้อมกอดลงลุกขึ้นมองเตวิทให้ชัดเจนผมไม่เข้าใจว่าพี่จะถอนมั่นความรู้สึกที่กดทับไว้เมื่อตอนเย็นเมื่อวานไหลทะลักออกมาเป็นหยาดน้ำใส ผมไม่เคยอยากเป็นที่หนึ่งเลยนะพี่ที่พี่เลือกที่จะพาพี่พลอยไปเดินเที่ยวและทิ้งผมให้ไปกับเพื่อนผมก็ไม่ได้ดื้อหรืองอแงอะไรกับพี่เลยนะแต่ผมก็หวังว่าผมจะเป็นคนเดียวที่พี่รักจริงๆเตวิทนึกเสียใจที่พูดออกมาแบบนั้นแต่เขาก็ตัดสินใจแล้วเขาไม่อยากให้ทัชชาต้องมาทนนิสัยขี้หึงขี้หวงแบบนี้เขาขอแค่ได้มองดูทัชชาจากที่ไกลๆเหมือนที่เคยทำเขาก็มีความสุขแล้ว พี่พูดอะไรบ้างดิพี่นี่แม่งมาตามตื้อผมสุดท้ายก็จะทิ้งผมนี่นะ ทัชชาเขย่ามือของเตวิทแต่เตวิทยังคงใจแข็งสุดท้ายทัชชาก็ลุกขึ้นยืนอย่างตัดใจถ้าพี่คิดมาดีแล้วก็แล้วแต่พี่เถอะ ทัชชาเดินหนีออกจากห้องมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูหวังเล็กๆว่าเตวิทจะรั้งไว้แต่กลับไร้เสียงจึงปาดน้ำตาออกแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆไม่หันกลับไปมองอีกและขอหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องของปอตลอดทั้งวันเมื่อแน่ใจว่าเตวิทออกไปแล้วจึงกลับเข้าห้องตัวเอง ภายในห้องว่างเปล่าไม่เหลือสิ่งของของคนเคยอยู่ข้างกายมีเพียงสมุดวาดเขียนเล่มใหญ่วางอยู่บนเตียง ทัชชาเปิดออกดูมันเป็นรูปวาดภาพสเก็ตลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ที่เขาเคยเห็นที่บ้านของเตวิทที่แท้โครงร่างที่เขาเห็นในห้องเตวิทวันนั้นเป็นรูปวาดเขาภายในนั้นมีรูปสเก็ตใบหน้าของทัชชาในมุมต่างๆและข้อความทิ้งท้ายไว้บนกระดาษหน้าสุดท้าย โชคดีนะหวังว่าชีวิตของทัชจะเป็นอิสระได้ดังใจ เชยชะมัดแม้กระทั่งคำบอกลายังเชยทัชชาหัวเราะทั้งที่น้ำตาไหลอาบแก้ม ทั้งที่รักผมขนาดนี้ยังกล้าปล่อยผมไปอีกเหรอได้ผอมาจะทำให้พี่ไม่เห็นแม้กระทั่งเงา จบตอนอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปและยังสามารถติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่รีดอะไร